ไปเร็ว แม่นางหัวฟู อาบน้ำ อย่าบอกยาก กินเอาดูหมากเอียงกับเบิ่งดูหมากเอียง แซ่บบ่ แซ่บจ้า
แซ่บตา
เอากินมือแซ่บรสชาติมันเป็นยังไง
อร่อยเลยอะ
รสชาติเป็นยังไง
แซ่บเลย
แซ่บเลยพูดใหม่เว้าใหม่แซ่บหลาย ส้มๆจ้า
ส้มตาแซ่บเลย
กินบ่
กินบ่
กินน้ำหนูนาบ่
แต่หนูนาบ่
น้องหนูนา
นะ
ไปอาบน้ำ แท้สันบ่กินน้ำบ่ บ่ทันอาบน้ำนะอย่าเข้าปากด้วยเนี่ยเอ๊ะอย่ามาถึงโดนขนหมา เม็ดเอาเม็ดนั้นทิ้ง มันโดนขนหมาเอาทิ้ง เอาทิ้ง
ไม่
มันถือขนหมาแล้วท่านก็เช็ดดีๆมันโดนขนหมาอย่าไปเข้าปาก เอาทิ่มเลย มันมีเม็ดใหม่ตั้งเยอะแยะเอาทิ้ง
ไม่ นูนะเป่า
เป่ามันก็เป็นขนหมาอยู่ดี
มันมาเป่า
ถึกที่หลังอย่าทำแบบนั้นนะ
มันขึ้นแล้ว
โอเค ที่หลังอย่าเอาทำแบบนั้นได้ไปโดนขนหมาเข้าใจบ่
มามาหนูอยากทิ้งแล้ว
ก็ทิ้งก็ทิ้งทิ้งที่ไหนอยู่ในปากน่ะ
หนูอยากทิ้งแล้ว
นี่มาขีดตัว อยู่ในปากนั่น แซ่บบ่ที่นี่คือหมักเล็บแมว ไปเก็บหมักเล็บแมวบ่ อ่ะกิน กับหมาทั้งกินทั้งดินไปมันจังอยู่ดีไม่แห้ง เว้าลาวอีกเที่ยหนึ่งดู เว้าอีสานอีกเที่ยหนึ่งดู แซ่บแห้งบ่ แซ่บแห้งจ้า ป้าอาบน้ำนะลูกนะ
ไร
โยเนี่ยป้าลงมาแล้วอาบน้ำ ฝ่ามูนก็อาบน้ำทุกคนอาบน้ำหมดแล้วหนูต้องอาบน้ำไทสันก็อาบน้ำแล้วเมื่อเช้า ฝ่ามูนอาบน้ำให้ไทสันเมื่อเช้า ไปเร็วขึ้นมา
ไม่
นี่มาเถียงเร็วเร็ว เถียงเป็นได้อีกหน่อยนี่ เดี๋ยว มันจะเสียให้
อะไร
ไม่กลัวเสียก็ไปอาบน้ำกับป๊าป๊า
นอน ป๊าป๊าอาบน้ำ ฟ้าฟ้าอาบน้ำ
Jag ska... Har ni tvätt? Jag ska sätta på tvättmaskin.
อ๋อป่ะ
Jag ska sätta på tvättmaskin. Har ni något tvätt?
อ๋อ เทรด
Tvätt, kläder, smutsiga
เทรด
Har
kläder.
อ๋อ
du tvätt? Jag ska köra maskin.
no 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 แบบ
Mm. Nej,
แน่แน่
Jag blåste fortfarande här.
han är, sa du.
Är det sant? Ja. Måste ju vara fel.
Jag känner mig inte
ปูปูสิ
Ja.
แน่แน่
Sluddrar jag?
Jag kan tvätta imorgon.
Nej, fan vad du ljuger.
Ja.
Imorgon hemma.
Ja.
อืมปูปูถามว่าสิเอาผ้าลงซักลอรี่พวกเธอมีผ้าบ่เลยว่าบ่บ่บ่หนูเอาไป
Ja. Lycka tag i Hånges.
ซักบ้านหนูเอา
Jag sa ju till
Jag bara, du
สนุก
honom, så där kan man inte.
kan ju inte säga till. Nej, men jag ska extra semester.
หนูนะอาบน้ำ ก่อน
Ja, men, nej, men jag